สวัสดีครับ ผมเทล YellowMellow นะครับ วันนี้จะมา แนะนำเทคนิควิธีการโซโล่เพลงที่พักชั่วคราวนะครับ หลักๆที่ใช้ในเพลงนี้ก็เป็น pentatonic ครับ เทคนิค pentatonic ทั่วไปครับ ก็เพลงนี้จะอยู่ในคีย์ G นะครับ ก็ drop สายเป็นครึ่งเสียงนะครับ ก็มาดูช้าๆกันเลยนะครับ เริ่มได้ก็ช้าๆนะครับ pentatonic เลยครับผม อันนี้ชุดแรกนะครับ ต่อไปนะครับ หลักๆก็ประมาณนี้นะครับ ไม่มีอะไรยากครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ พวกเรา YellowMellow แล้วก็ติดตามได้ทาง Wave Music นะครับ ที่ค่ายเพลงของเรา แล้วก็ YellowMellow Official นะครับยังไงก็ติดตามพวกเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ